สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้จะมาหว่านแหกางมองครับ เจ้าของสระก็สูบน้ำใส่นาครับ น้ำบกปลาเห็นปลาวิ่งเต็ม
หมุนปลา
เดี๋ยวจะ
ปลาวิ่ง ปลาเดิน
ไม่มีแต่ปลาไหว มีแต่ปลาไหว
ปลาเดิน
เดี๋ยวเห็นเม็ดฟูดหว่านเลย
แม่น
พูดนั่นเต็มเลยมา
ตรงไหนนะ
พูด พูด
เออ
นี่นะไป
รู้สึกว่าจะติดสองสามตัวเหรอ มอง ตะข่าย ที่บ้านเรียกมอง เซียนปุ้ยเรียกว่าอะไร
เรียก
เรียกดัง
เรียก โอ้
เรียกตะข่าย
มองที่เขา
บอกได้
บ้านเองเขามองเลย โคราชเขาอย่างนั้นแหละ
ได้คู่ถังแล้ว
เอาไอ้นั่นเขาเรียกมองนั่น
นี่หอยดาน
หอยจุ๊บ
หอยจุ๊บ ภาคกลางเขาเรียกหอยจุ๊บ เนี่ย
หอยขม หอยจูบ จุ๊บ รักนะ
บอกน้ำมอง 11 เซน
ดูสิ งมปลาก็ยังได้ โอ้ ปลาช่อน
ตัว
เออ เอาไปหนึ่ง สอง สามได้เลย เอาหอยใส่ถั่ว หอยโยนทิ้งนี่กี่
โอ้ ผมจะเอาไปทำไมก็บ้านสองเลย
โอ้
หว่านแหมาหว่านต้องงมไหม
แกง แกง
แกง แกงกินวันก่อน สองสามวันก่อน
มีคนกินน่ะ มันอยากเข้าไป
กินต้ม กินต้มทิ้ง
คือบ่อยหมด
หอยเห็นกับเสือปลานิล อสลิดเนี่ย ให้หมามันกิน
โอ้ย
อ่ะ
ไหนแต่อ่างเลย
ปลาฟอง
ตอนนี้พรานหมึกจะลงดูตะข่ายแล้วครับ
ติดเหรอ ปลานิล
รู้สึกว่าติด ปลานิลติดแหละ พรานหมึกกำลังลงน้ำครับตอนนี้
เอาเรื่องเล่นน้ำร้อนๆ
โชว์ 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 ไป
เนี่ย ตัวอย่างงาม ใส่สองตัวโล
พรานหมึกกำลังปลดครับ อี ใหญ่
สองตัวโล ช่างเลย เอาเขาใส่ยังไงเลยที ไปติดอีก
ตัวนี้ใส่งาม
โน่นโน่นโน่น
พานหมึกกำลัง
โน่น
ไล่ไปเรื่อยครับทิศไปเรื่อยๆ
โอ้ อย่าติดนานแล้วเรียนมองขาด
เออ
โอ้โห ลิ้น
ใส่งาม นินหางแดง
โอ้ ไปต่อดิโอ้หลุด
โอ้
ดูดิติดจริง
ติดตะเตย
เอาต้นไม้ไปข้างหน้า แหมมอง
โอ้
คู่แพ็คคู่
โอ้ยแพ็คคู่เลยนี่
เพชรคู่เพชรคู่
ทิศเรื่อยๆครับพี่น้อง
โอ้ออกตัวนี้นะ
พานหมึกกำลังจะ
เฮ้ย แพ็คคู่ครับพี่น้อง
โอ้เพชรคู่เลยดิ
โอ้โห
งามๆเลยครับ
ถ้าปลาทอมืออย่างกิน
<laughs> งาน สองตัวรู
นี่ น้ำมัน
แพ็คคู่เลย
ข้างหน้าก็ติดอีกเลยลุงเบิก
นั่นเดียว ตัวนี้กับโลบ้างนี่
เนี่ย ได้ยืนเบิก7-8 คืน
โน่ ได้เรื่อยๆ สระนี่ก็ลางมาหลายปี เพิ่งลงเป็นครั้งแรก ถือกล้อง ไม่
เดี๋ยวจะเอาบดมอง ตอนนี้ใส่ไปก่อน เดี๋ยวไปเรื่อยๆครับนู่นยังยาวไปนู่นไปหาพันดำหมดละ
ลุงเบิก
บรรดาเซียนหลายๆคนหลายท่านเลยครับ
บรรดาเตียน
โอ้
อันนี้พามากางมองครับ
เดี๋ยวเอามอง
วันนี้พานมึกกำลังปลด ปลามาเรื่อยๆ กำลังจะเดิน ไปหาพานดำ
โอ้ยมันเป็นผสม ดีพี่น้อง
พบกับช่องพานดอง
มันซูนเฉยๆเว้ย
เออ
ไอ้ตัวนั้นมันติดเลยดิ
ติดแล้วมันซูนดูดู ดูดูดูมองดู
เออ
เฮ้ย โอ้ย หนักตอนเย็นวะ เนี่ยก็จุ๋มกันไหนเว้น ข้างสลายนึกเกอะอยู่นี่
ตามมันขึ้นยันดี
นั่นเลย
ตาอยู่ก็นี่เว้ยแค่ฟัง
โอ้โหดึงจะบุจัง
เดี๋ยวเราฟังนี่
มีอีกไหม
เนี่ยตรงนั้นเม็ดขึ้นแล้วทำต้องล่ะ เม็ดขึ้นตั้งนานน่ะ เนี่ยตรงนั้นเด็ด
ไม่เอาลูก
ลึกไหมน้ำ นี่อย่าไปเหยียบขาดเพราะ
จักปลาไปไหนเหลือหายเลย
อย่าไปเหยียบเนี้ย ขาดแล้วมีเม็ดอยู่นี่ เพราะนี่มันต้องดองเด็ก หมุดว่าอย่างเดียว หมุดว่าเอาอย่าไปเหยียบเงี้ยมันห่วงกินแล้ว
ตรงคู่ตรงนี้ดำมันจับอยู่ ดูขาดลูกหมดตัวเว้ย
นี่ต้นขาหน่อย
จะบึกขาลุยจัดการแล้ว
นั่นนั่นมวยมันดึงไป ลูกบึกมาตรงนี้ลูกบึก
ฮะได้ได้ได้
อยู่พักคู่
ขายจากของอยู่ไหมล่ะ
โอ้โหมวย
ขายพานนึกแนะนำช่องดา
เดี๋ยวตอนจบนู่น
ไปเด้อ ไปครับ
โอ้
เลือกเคปดได้ล่ะ กินไม่ได้กินทิ้งวัดกินไม่ได้ โอ้น่ะขึ้นแล้วนะ
โอ้
แล้วเขาก็ใครเป็นคนนะครับ นะครับ
โอ้ปลาไหลแล้วครับ
ปลานิล ปลานิลหลายตัวแล้วล่ะ
เอาครับพี่น้องได้แล้วครับสองตัวปลานิล
อืม
สองสาม
ปลานิลสองตัวปลาขาวได้สองตัว
มีเวียดเลี้ยงไว้ใช่เลย
อ๋อ ไป เดี๋ยวไป
ใส่ที่สวย
ดูรอบแรกกันนะ
ไม่รอแล้วครับจะหากินหมัน ลำซะก็นี่หมันแท้
โอ้ย
นี่คือพันดำครับ
ครับผมสวัสดีครับ
วิ
วิถีพันดำครับ
ถีพันดำครับ
หาอยู่หากินตามวิถีพันดำครับนี่ครับ
หาอยู่หากิน ครับ
ปลานิลสวยๆครับ ใสสวยๆ
ครับ
พอได้ทอดครับ
เอาไปใส่ได้สิ ใส่พันลึก
วิธีพันปุ๋ยไม่มี
<laughs> โอ้พันดำปล่อยปลาแล้วครับ
ว่า พัดปุ๋ยต้องมาเบื่อคอมมินเลยต้อง
<laughs> นู่นพันดง พันโมด ครับ
ปล่อยเลี้ยงขึ้นหน่อย
พันปุ้ยเซียนปุ้ยมาจาก สมุทรปราการครับ
พี่น้องสรุปผลงาน นี่คือรอบแรก ปอ ตะเพียน
ตะเกียงรถดอง
ปลานิลนี่ปลาช่อน ปลานิล อ๋อ ทีมงานยังอยู่ในน้ำ ลง แกร่อน นี่ก็น่าจะเป็นปลานิล เซียนปุ้ย
ไม่ตาม
อ๋อดำปีเลย
ไปเพิ่มตอนนั้นนะ อย่างไร พวกไม่เอา พวกไม่เอาพึ่งไปไหน
มะนาวน้อย มะนาวน้อย โอ้มะนาวสองกาดพอเลยเลย เคล็ดลับของความอร่อยครับใส่มะนาวแล้วก็ ผงชูรส แล้วน้ำปลานี่ทีหลังสุดกับนี่คือเคล็ดลับ มะนาวจะซึมเข้าพริกก่อน ถ้าใส่มะนาวทีหลังมันจะเจือจาง นั่น ลุย
ว้าวใจเลย
มาก็พี่น้องปลาเผา เอาพี่น้องพอแล้ว แต่ปลาเข็งนะหว่านแห สองอย่างครับหว่านแหแล้วก็ กางมอง เอาชัวร์ดู ดูสิ นี่ ปลา ชกปลาเขา ลูกบึกพาลุยครับพี่น้อง พาชกปลาเขาวันนี้
ครับ ฝากเพจเฟซบุ๊กพา ฝากเพจเฟซบุ๊กพา ลุงบึกพาลุยด้วยนะครับ
ลูกบึก จากช่องลุงบึกพาลุยครับพี่น้อง
ครับผม
แล้วก็พันดำครับวิถีพันดำ
สวัสดีครับ
ฝากช่อง
วิถีพันดำนะครับ
ครับผมสองช่องทางเลย
ช่องทางครับ YouTube และเพจครับ
หากินมันหมานเลยวันนี้ก็
หมานครับ ปลาขาว
ขาวแล้วก็ปลานิลปลาตะเพียนโอ้10 โลได้
ครับ
ขอครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับครับสวัสดีครับ
ครับ
ลองจอดูลองต่อหน้า